ซ้ำไหมมันจะมีซ้ำไหมเซเว่นอะเฮ้ยหัวเขาโอ้ย ฮะ ไม่จริง
ไม่ มันคือโฮโลแกรม คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่ สวัสดีค่ะ วันนี้มันจะมารีวิวอูชี่ ไม่ใช่แค่ตัวพวกนี้ นี่7 แพ็ค
ขุนพลเพิ่งได้มาใหม่นะเป็นอูชี่มาเวลนะครับเพิ่งซื้อวันนี้เองที่เดอะมอลล์โคราชนะครับ เดี๋ยวแม่จะช่วยแกะนะที่พลซื้อเพราะว่าพลชอบตัวไหนที่สุดนะ
แกะเลย ล็อกเก็ตและ
พลชอบ Rocket Raccoon นี่ข้างหลังมันก็จะมีบอกตามนี้เลยนะพี่ๆคงรู้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นสีดำก็คืออยู่ใน7 แพ็คสีฟ้าก็คืออยู่ในซองสุ่มเนาะสีแดงก็คืออยู่ใน4แพ็ค อ้าว
โอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยขอเวลาแกะก่อนนะครับ อ้าวเดี๋ยวนะครับ
โอ
เสร็จแล้
้
วเดี๋ยวโชว์ตามนี้ก่อนลูก
โอ้
ว้าวอันนี้ขยับก่อนไหม
ว้าว
อันนี้ขยับไปก่อนนะทีนี้7แพ็คมันก็จะมี6ตัวที่เรามองเห็นแล้วก็1ตัวอยู่ในซอง
ใช่ ตัวนี้เป็นเซเว่น
ใช่แล้ว
ตัวนี้เป็นตัวที่ 7
ควร
อันนี้มาโชว์
จะแกะเอาตัวไหนออกมาก่อนดี ตัวไหนก็ได้
ล็อกเก็ตและคูณ
ตัวที่คนชอบที่สุด
ล็อกเก็ตและ
เมื่อกี้แม่ดึงจมูกมันออกมาเลยเฮ้ยน่ารักดี
ฮะ What the
ยางนิ่มมาก นิ่มดีมันเป็นหัวใส่ที่ใส่ก้นประตูปากกา Rocket Raccoon หันมา
ใช่
น่ารักดีเนาะเดี๋ยวแม่จะให้ดูข้างหลังข้างหลังก็จะเป็นลายแบบนี้
ต่อไปไอรอนแมน
แล้วตรงเท้า
ฮอลโลแกรม
เป็นโฮโลแกรม
โฮโลแกรมไอรอนแมน
ไอรอนแมนโอ้สวยเลย
โฮโลแกรมสไปเดอร์แม
สีใส ข้างหลังก็เรียบๆมีลายอยู่ แล้วก็เท้า
น โฮโลแกรมสไปเดอร์แมน
พวกโฮโลแกรมก็สวยเนาะอุ้ยนี่ตัวสวยเลยอะโฮโลแกรมสไปเดอร์แมนอะ สวยมาก อันนี้เป็นไทเทเนียมค่ะ
ไทเทเนียมทอ
ทอใช่แล้วเท่เลยอะทออันนี้หน้าเด็กเนาะหน้าสวยเลยเป็นแบบสีเงินมิเลเนียมเลยอะลูกสวยน่ารัก นี่เท่มากเลยแล้วก็ตัวนี้ค่ะ
และสูตรสไปเดอร์แมน
มันไม่เชิงเป็น black suit มันอ่านว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่ๆไปดูในคู่มืออีกทีหนึ่ง ว้าว สวยมากเดี๋ยวจัดเรียงก่อนนะ
ไม่ใช่
ด็อกเตอร์สเตรนจ์
ว้าว ตัวสุ่มเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ นึกว่าไม่ใช่ตัวสุ่ม
อืม
โอเค Doctor Strange ว้าว ทีนี้เดี๋ยวตัวสุ่มจะมาอยู่นี่ Doctor Strange มีข้างหลัง เป็นเหมือน
มีผ้าคลุม
ผ้าคลุม
โอเค
เท่เลย อันนี้เป็นซองสุ่มนะ จะได้อะไรนะ
เราไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่
ต้องแบบค่อยๆเอาออกมาทีละนิดทีละนิด ค่อยๆเอาออกมาลูก ให้เห็นหัวก่อนสีดำ เดี๋ยว สีดำที่มันเป็น โอ้เยอะมากอะที่เป็น7 แพ็คอะ ซ้ำไหม มันจะมีซ้ำไหมเซเว่นอะเฮ้ยหัวเขาโอ้ย
นี่
ฮะ ไม่จริง
ไม่ มันคือโฮโลแกรม
เย้โฮโลแกรมฟอลคอนนะคะ หรือคุณพลเรียกว่าอะไรนะฟอลเคนนะ
ครับ ลองฟังแค่
โฮโลแกรมสาวเกนเย้
ว้าวเท่มาก
มาแล้ว
ว้าว
เลย เอามาเจอกัน เฮ้ยความสูงเท่ากันเลยอ่ะ อันนี้ก็คือที่ได้วันนี้โฮโลแกรมอยู่ด้วยกันดีกว่า
ว้าว โฮโลแกรม
นี่ อ่ะ อันนี้โฮโลแกรมสไปเดอร์แมน
โฮโลแกรม
อุ้ยวันนี้ได้วันนี้โอเคคุ้มเลยอุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้
ฝาแฝด อามาแรคคูนอยู่ไหน
เตตะโกตา
อุ้ยน่ารัก
เกตะโกโตกตา
ได้โฮโลแกรมฟอลคอน
เตกะโตโกโต
เฮ้ยดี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  ทีนี้ตัวที่มันเป็นแบบ limited ก็คือตัวนี้ Golden Iron Man หายาก แต่เราต้องตามหาตัวนี้ จะซื้ออีกสัก2ครั้ง Red Hulk ซองสุ่มอะค่ะ อันนี้คืออูชี่ทั้งหมดที่ขุนพลสะสม2ค่ายเลย ทั้ง มาเวล แล้วก็ DC Comics นะ ซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลาย โอ้โห ของมาเวลสวยอ่ะ
เท่ากันพอดี
มีกี่ตัว
กลายเป็นกี่ตัวแล้ว
ข้างหลังกี่ตัวเนี่ย โอ้ย
ตอน ไม่ตอนแรกเป็น9ตัว ก็มาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 6
16 ตัว 6 8 10 12 14 16 โอเค สวยมากเลย สุดยอดเลย อยากได้อีกไหมคะ อยากได้ไหม ยิ้ม ไม่อยากได้แล้วเหรอ
อ้าว ยำ
เดี๋ยวเราจะตามหา แม่อยากตามหา Red Hulk อีกสัก2ครั้ง ถ้าไม่ได้ก็จะเลิกแล้ว แล้วก็4 แพ็คอยากได้กัปตันอเมริกา ที่จริงมันมีอยู่แต่ว่าตัวอื่นๆไม่โอเค ขุนพลอยากได้ตัวนี้ ก็เลยซื้อเซตนี้มาเนาะ สำหรับคลิปรีวิว7 แพ็คของ Marvel อูชี่ มาเวลก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะรอติดตามคลิปของพี่ๆที่จะรีวิวด้วยนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย ใครได้อะไรเอามาโชว์กันด้วยนะคะ
ย
สวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม กด Subscribe I love you ให้คนด้วยนะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย